สวัสดีนะครับท่านผู้ชม <laughs> วันนี้ลุงยาก็จะมาจัด หัวบัวแพ็คหัวบัวใส่ถุงนะครับ ก็ เมื่อสักครู่นี้มีลูกค้า <laughs> ขอขอบคุณลูกค้าที่อุปการะคุณลุงยานะครับ ก็ ซื้อหัวบัว 3,000 บาทนะครับ ลุงยาก็จะ ใส่ถุงนะครับ ก็หัวละ200นะครับ 3,000 ก็เป็น 15 หัว แต่ลุงยาแถมอีก 5 หัวก็เป็น 20 หัวนะครับ เดี๋ยวลุงยาก็จะแพ็คหัวบัวใส่ถุงนะครับ หัวบัวที่ลุงยา ขายนี่ปกติแล้วก็ยังไม่เจอดอกเลยนะครับ ก็เป็นลูกไม้ที่ลุงยาเพาะขึ้นมาเมื่อปีที่แล้วนะครับ บางหัวก็มีดอกบางหัวก็ยังไม่เห็นดอกเขาเลยนะครับ แต่เป็นหัวบัวยักษ์เอทรานเปลี่ยนสีทุกต้นนะครับ ของลุงยา จะเปลี่ยนสีหมดนะครับ ก็คือสีขาวเปลี่ยนเป็นชมพูแล้วก็ สีม่วงเปลี่ยนเป็นชมพูนะครับ แต่ <laughs> ต้องไปลุ้นนะครับว่าเราจะได้ กลีบซ้อนหรือเปล่านะครับ จะรวมอยู่ในนี้หมดเลยนะครับ บางครั้งเมล็ดหัวบัวลุงยา เอาไปปลูกนะครับ พอระยะเวลาเดือนครึ่งเขาลงหัวนะครับ เราก็เลยไม่เห็นดอกนะครับ ว่าดอกเขา กลีบเขาซ้อนหรือเปล่านะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็เป็นเมล็ดที่มาจากต้นแม่กลีบซ้อนนั่นเองนะครับลุงยาก็จะแพ็คเลยนะครับ นี่หัวบัวก็จะมีประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม เนื่องจากเราระยะเวลาประมาณ2 เดือนแล้วนะครับ <laughs> กิ่งเขาก็เลยยาวแบบนี้นะครับนั่นนะครับ <laughs> ยอดเขาก็เลยยาวมากนะครับ ลูกค้าไปก็หักเลยนะครับ หักต้นแล้วก็ปลูกใส่ดินนะครับ ส่วนหัวบัวก็แปรงเดี๋ยวลุงยาไปหยิบแปรงก่อนนะครับ นี่ครับแปรง ใช้ฟันแปรงสีฟันแบบนี้นะครับ เพื่อแปรงเอาตะไคร่หรือหยากไย่ออกเบาๆนะครับ ปัดเบาๆเขาจะมี สาหร่ายอยู่นี่นะครับ <laughs> สาหร่ายเขาก็จะเกาะอยู่ประมาณนี้นะครับ เอาแปรงปัดสาหร่ายออกเบาๆนะครับ ปัดเบาๆแล้วก็ ล้างนะครับ ก็ นะครับ อันนี้ก็เลยเวลาปลูกแล้วนะครับลูกค้าไปหักเลยนะครับเขาจะมีรากหักต้น ดึงเลยครับ ดึงเลยไหม ก็คือดึงเขาก็จะหลุดออกมานะครับ ต้นอ่อนเขาส่วนหัวเราก็แช่น้ำเหมือนเดิมนะครับ แช่น้ำเหมือนเดิมลุงยาก็จะใส่ ถุงนะครับ ก็เอาหัวบัวใส่ลงไปก่อนนะครับ เสร็จแล้วเราก็ใส่น้ำนะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ <laughs> เมื่อก่อนที่ลุงยาเมื่อ2 ปีก่อนลุงยาไม่ได้ใส่น้ำไปนะครับ ก็คือไปแห้งๆเลยนะครับ ไปถึงก็เขาก็จะชะงักรอบ ก็คือ ลุงยาก็เลยใส่น้ำไป เพื่อเลี้ยงต้นอ่อนเขานะครับ ไม่ให้ต้นอ่อนเขาชะงักนะครับ นี่นะครับ ก็จะใส่น้ำประมาณนี้นะครับ แล้วก็ใช้ยางผูกนะครับ กับหนังยางลุงยานะครับ นี่นะครับ ก็หนังยางรัดนะครับ นะครับ <laughs> นี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ นะครับ ได้หนึ่งหัวแล้วนะครับ ก็หัวละ200 บาทนะครับท่านผู้ชม ถ้ารับหนึ่งหัวลุงยาขอค่าส่ง50 บาทนะครับ ก็เป็น250นะครับ แต่ถ้า รับหลายๆหัวก็หัวละ200นะครับ แล้วถ้ารับหลายๆหัวลุงยาก็จะแถมนะครับ อย่างท่านFC ท่านนี้ลุงยาขอบพระคุณมากเลยนะครับ <laughs> เหมาบัวลุงยามาตลอดเลยนะครับ ก็สั่งหัวบัว <laughs> เยอะเลยนะครับรอบนี้ก็ 3,000 บาทก็คือ15 หัวนะครับลุงยาก็แถมอีก5 หัวเป็น20 หัวนะครับ ก็เดี๋ยวลุงยาก็จะจัดแพ็คไปเรื่อยๆนะครับได้1หัวแล้วนะครับ นี่นะครับ ไปถึงท่านลูกค้าท่าน ดึงเอาไม้แหลมๆแงะออกมาได้เลยปลูกได้เลยนะครับส่วนหัวบัวเราก็ลอยน้ำไว้ประมาณเดือนหนึ่งก็จะแกะได้อีกนะครับลอยน้ำใสๆไว้นะครับ เดี๋ยวลุงยาจะ แพ็คให้ดูสองหัวก่อนนะครับ ก็ เดี๋ยวเวลาจะยืดยาวเนาะ <laughs> นะครับแล้วเดี๋ยวเราก็ตัดไปที่ลุงยาแพ็คที่หัวที่19เลยนะครับ เนี่ยครับใส่น้ำประมาณนี้นะครับ ต้นอ่อนบัวก็จะไม่แห้งไม่ช้ำนะครับท่านผู้ชม นะครับ คุณลูกค้าไปถึงก็เอาไม้เสียบปลาหมึกแหลมๆนะครับแกะต้นอ่อนออกมาเลยนะครับส่วนหัวเราก็เอาไปแช่น้ำไว้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ ถ้าเขา มีคราบเนี่ยนะครับส่วนมากเดี๋ยวลุงยาจะเอา เนี่ยครับท่านผู้ชม สมมุติว่า ท่านผู้ชมแกะต้นอ่อนไปแล้วนะครับเราก็ <laughs> แปรงปัดคราบเบาๆนะครับอย่าปัดแรงนะครับ เพราะว่าถ้าปัดแรงราก ต้นอ่อนที่เขากำลังจะโผล่ก็จะสะเทือนได้นะครับปัดเบาๆนะครับปัดเบาๆเหมือนกับว่าเรา เช็ดคราบตะไคร่น้ำ ปัดเบาๆแล้วก็ล้างประมาณนี้นะครับก็คือปัดขึ้นเบาๆนะครับปัดขึ้นเบาๆเขาจะมี ในการปัดนี้เพื่อปัดเอา เขาจะเรียกว่าสลายนะครับสลายนี่นะครับจะมีสลายติดอยู่นั่นเองนะครับ สลายอันนี้ถ้าเราหลงเหลือไปแค่เส้นเดียว <laughs> ก็จะพันกันเลยนะครับเวลาบัวออกรากเราก็ปัดเอาแปรงปัดออกก็แบบนี้ แบบนี้นะครับ ครับ แปรงปัดเบาๆนะครับปัดเบาๆปัดสลายออกนะครับหัวก็จะสะอาดแบบนี้นะครับ ก็เป็นอันใช้ได้นะครับ ครับ <laughs> ลุงยาก็แพ็คได้2หัวแล้วนะครับเดี๋ยว <laughs> ขั้นตอนและระยะเวลาการดูจะนานลุงยาเดี๋ยวตัดไปที่หัวที่19เลยนะครับตอนนี้เรา ตัดไปก่อนนะครับครับ หัวสุดท้ายแล้วนะครับท่านผู้ชม <laughs> ก็20หัวแล้วนะครับเดี๋ยวไม่รู้ว่ากี่หัวแล้ว <laughs> เดี๋ยวเราไปนับดูนะครับ ก็ นะฮะ ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวลุงยาไปนับตรงข้างล่างนะครับ อึ๊บ หนัก ตรงนี้แสงเยอะเลยนะครับเนี่ยเดี๋ยวลุงยานับตรงนี้นะครับ ว่าเราได้กี่หัวแล้วนะครับ ก็ นี่นะครับ นับนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23ก็23หัวนะครับท่านผู้ชม <laughs> ลูกค้าสั่งมา15หัวนะครับ15หัวหัวละ200นะครับ15หัวก็เป็น3,000เนาะแล้วทีนี้ลุงยาก็แถม23 23เท่ากับแถม8หัวนะครับก็ ถ้าลูกค้าซื้อ5หัวลุงยาก็แถม2หัวนะครับแต่อันนี้ลุงยาลูกค้าซื้อ15หัวนะครับลุงยาก็แถม6หัว8หัวนะครับก็แถมให้เยอะหน่อยนะครับก็ เป็นลูกค้าเจ้าประจำเลยนะครับที่อุดหนุนลุงยามาตลอดเลยนะครับก็ กราบขอบพระคุณลูกค้ามากๆเลยนะครับ สำหรับช่วงนี้บัวยักษ์ออสเตรเลียจะลงหัวนะครับเพราะว่าอุณหภูมิที่ร้อนมากนะครับไม่ต้องตกใจนะครับเขาจะชะงัก ต้นอ่อนเขาจะชะงักประมาณ1เดือนนะครับเมื่ออุณหภูมิแล้วก็อากาศคงที่แล้วบัวยักษ์ออสเตรเลียก็จะงามกลับมางามเหมือนเดิมนะครับ สำหรับหัวบัวส่วนใหญ่แล้วลุงยายังไม่เห็น ถุงนี้มี2หัวนะครับเท่ากับ24หัวนะครับ <laughs> นะครับ ทีแรก23ถุงนี้มี2หัวนะครับก็ประมาณ24หัวนะครับ ครับก็ ลูกค้านำไปก็บางต้นก็แกะได้นะครับบางต้นก็แกะต้นอ่อนได้นะครับเหมือนกับต้นนี้นะครับก็แกะต้นอ่อนปลูกเลยนะครับและต้นอ่อนก็จะไปลงหัวอีกรอบนึงนะครับไม่ต้องตกใจนะครับเมื่อหมดฤดูนี้ฤดูกาลก็คือการเปลี่ยนฤดูนะครับ เพราะว่าอุณหภูมิที่ร้อนมากน้ำจะร้อนนะครับส่วนใหญ่บัวก็จะลงหัวนะครับ ก็ สำหรับบัวยักษ์ออสเตรเลียนี่ ส่วนใหญ่หัวบัวส่วนใหญ่ลุงยาก็เพาะมาจาก ต้นแม่กลีบซ้อนนะครับ และเนื่องจากว่าบางหัว บางต้นลุงยาก็ยังไม่เห็นดอกเลยนะครับก็มีลุ้นนะครับว่าจะได้กลีบซ้อนแล้วก็ได้ บัวยักษ์พันธุ์ใหม่ๆสวยๆนะครับก็ ยังมีอีกเยอะนะครับสำหรับหัวบัวก็ทักเข้ามานะครับที่ 0988495318 นะครับหรือ ID Line ภาษาอังกฤษตัวเล็กนะครับ PUNYA 15หรือ inbox ทางข้อความมานะครับทางเพจลุงยานานาจิตตังนะครับก็ หัวละ200นะครับท่านผู้ชมถ้าซื้อหัวเดียวก็ มีค่าจัดส่ง50 บาทนะครับถ้าซื้อหลายๆหัวก็ ค่าจัดส่งฟรีนะครับก็ คลิปนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะครับ <laughs> เดี๋ยวเราไปจัดส่งหัวบัวกันนะครับก็ฝากเพื่อนๆเป็นกำลังใจกดไลค์กดติดตามให้ลุงยาด้วยนะครับ นี่นะครับ หัวบัวยักษ์ออสเตรเลียนะครับ